สวัสดีครับพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนๆนะครับ ทุกคนทุกท่านเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับกะบ่ได้เว้าจากันโอ้หลายมื้อนะครับ เพราะว่าโดยภารกิจหลายๆอย่าง นะครับ สำหรับคลิปนี้ อืม จะ เป็น เรื่องราว นะครับ ที่มาเว้าจากันว่า คอมเมนต์แบบนี้ครับ เขาเอ่นว่าเป็นพลังลบนะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นการด้อยค่ากันอยู่เนืองๆนะครับ เอ่อ เดี๋ยวก่อนสิไปเว้ากันกะ เปยนะครับเว้าเล่นเว้าจากันสักก่อนนะครับพี่น้อง คือหลายมื้อเนาะที่ผ่านมาลงมากทมรอบนี้ นะครับมากับบอสโจโดยภารกิจหลายๆอย่างโอ้หลายแนวครับ หลายแนวอาทิเช่น เมื่อนั้นก็ไปคุยกับป๋าเอก เนาะป๋าเอกเพิ่นได้เป็นผู้ที่นำพานะครับ เข้าไปพบนะครับ ทีมผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในส่วนของ เมเจอร์นะครับในส่วนของเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เลยนะครับ เจ้าของโรงภาพยนตร์นะครับ ก็ได้ไปคุยนะครับ เวลานะครับโรดแมปต่างๆนะครับในการ จะนำภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยที่กำลังสร้างอยู่เนี่ย นะครับ เข้าไปฉายนะครับกำหนดฉายก็ออกแล้วนะพี่น้องเนาะนะครับหูกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็สรุปกันเลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ย้ำว่าถ้าบ่มีหยังผิดพลาด กำหนดฉายนี่คือวันที่ยี่สิบแปดนะครับ สิงหาคม เนาะปีนี้แหละครับยี่สิบแปดสิงหาตรงกับวันพฤหัส เงินเดือนจะออกพอดีละผมว่าเนาะนะครับวันพฤหัสก็เป็นวันครูพร้อม นะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นเดือนของวันแม่ด้วย นะครับเป็นช่วง ปิดฤดูกาล นะครับฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับบอกกล่าวเล่าต่อกันได้ นะแล้วก็ในส่วนของหมู่บ้านนะพี่น้องเด้อนะครับ เมื่อวานเนี่ยประชุมใหญ่ในส่วนของฉากและก็ซีนที่จะถ่าย นะครับในวันที่ยี่สิบแล้วก็จนจบปิดกอง นะครับอ่า กันเลยทีเดียวนะครับปิดกองปลายเดือนนะครับปลายเดือนนี้แหละ นะพี่น้อง อ่า คือ จะมีถ่ายวันที่เก้า นะครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ น่าจะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ปิดกองวันที่ยี่สิบสามย้ำว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือมีอะไรคลาดเคลื่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีดอกจันอยู่เสมอเนาะการเขียนงาน นะครับแล้วที่นี่ ก็ ประชุมกันเมื่อวานนี่ปาด บทของน้องอุ๋งอิงเนี่ยเข้มมากเลยนะครับแล้วนะครับจะมีเพลง นะครับเดี๋ยวบอสโจแล้วสิโพสนะครับจะมีเพลงของน้องอุ๋งอิงเนี่ย นะ คือ แต่ผมให้ได้บอกดีกว่า ว่าใช้ใครแต่ง นะครับ ว่าใช้ใครแต่ง นะฮะ เพราะว่า มันเป็นกลอนที่พี่น้องสิบ่เคยฟังมาก่อน แล้วก็ มันจะมี มันมันจะเป็นสอง สองเพลง อ่า ที่น้องอุ๋งอิ๋งจะ จะจะใช้เสียงของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยในภาพยนตร์เรื่องนี้ นะครับอืมแล้วก็จะมีเพลงด้วย นะครับ เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย จะเป็นเพลงที่แบบทุกคนฟังแล้วต้องขนลุก ผมบอกไว้ก่อนเลย อ่า ฟังแล้วต้องเกิดแบบว่า ผมมาน้ำตาคลอนำ ผมมั่นใจนะ ผมมั่นใจนะ ความคิดของผมนะ พี่น้องถาเบิ่งโลดเอา ผมเว้านี่ มันสิพลาดบ่บ่พลาดดอก เพราะว่าผมก็รู้อยู่ว่าวัตถุประสงค์ของเพลงเพลงเนี้ย เพื่ออะไร นะครับ อ่า มันอธิบายถึงหยังแน่ นะครับ อืม กะตาติดตามกันพี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจกัน และกะในส่วนของ ผู้ใดอยากจะ นำสินค้าเข้าไปไทยอินภาพยนตร์เรื่องนี้ ผมบอกได้เลยครับ แนะนำว่า ให้มาก่อนวันที่ ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าฉากเริ่มจากวันที่ ยี่สิบ นี่ไม่ทันแล้วนะครับ สินค้าของท่านสามารถไทยอินเข้าไปในเรื่องภาพยนตร์ได้ นะครับ มีอย่างแน่ล่ะปลาร้าเครื่องสำอาง นะครับ ได้นะครับ ผมจะบอกเลยคือมันมีฉากที่ที่ได้อะ ที่ได้แบบจัดๆเลยแหละ นะครับ ถ้าพลาดตอนนี้ว้ายนะครับ เครื่องสำอางนี่มีแป้งมีอย่างเนี่ย นี่บอกกันได้เลย ผมบอกเลยครับ นะ คือแบบ ให้ติดต่อเราไปเลย นะครับ บางคนอาจจะว่า สิแพงบ่อย่างจังติดต่อไปก่อนนะครับ เออเราคุณภาพงานโปรดักชัน ที่พี่ใหม่นะครับ เราเลือกนะครับ คือบ่ผิดหวังหรอก นะครับ ไม่ผิดหวังหรอกนะ นี่คือสำหรับที่ไปประชุม ใหญ่กันมาเมื่อวานนี้ นะพี่น้อง อืม แล้วนะ มา บอกกันมาในส่วนของที่ผมบอกว่าการพูดแบบนี้เนี่ย นะครับ การคอมเมนต์แบบนี้ นะครับ ผมก็ไม่เห็นด้วยเนาะ เพราะว่าตามที่ผมเฮ็ดคลิปมาเนี่ย ผมไม่เคย ไปด้อยค่าใครนะครับ แล้วก็บ่เคยไปว่า ให้พลังลบกับไผนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปนะครับในเชิงที่ให้พลังบวกนะครับ ตั้งแต่ใดแต่ไรเลยครับ ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งย่างก้าวเข้ามาในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย นะครับ ตั้งแต่ประมาณเดือน อ่า กุมภา มกรากุมภากุมภา มกราเลยแหละ มกรากุมภามีนาเนี่ย เออ ผมก็เริ่มเฮ็ดคลิปนะครับ แล้วก็เว้าในส่วนของเรื่องนี้ตลอด นะครับ อืม ว่าต้องให้กำลังใจกันบ่ว่าเป็นไผผู้ใดก็สร้างนะครับลูกมีพ่อมีแม่นะครับผมบอกได้จังซี่ล่ะลูกมีพ่อมีแม่คือกันเกิดมาบ่มีไผเอาหยังมาดอกเสื้อผ้าก็บ่ได้เอามาครับอ่ามาหากันวางเกิดนี่แหละนะครับฉะนั้นมันบ่จำเป็นต้องไปสร้างพลังลบให้ผู้ใดนะครับอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยซุคนสิอยู่ได้ดนปานใดแม่นบ่ครับเออมาเสริมพลังบวกกันดีกว่าบางคนบ่ได้สนอ่าฟังฟ้าฟังไฟหยังดอกครับเปิดขึ้นมาก็สัตว์แต่สิว่าอ่านก็บ่อ่านบางเทื่อเขาเว้าสามคำก็ฟังบ่จบก็มีนะครับเอาทิฐิเป็นที่ตั้งเกินไปนะฮะทุกคนนะครับมนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับมันต้องอยู่กับคนหมู่มากนะครับอ่าหมู่เขาเฮ็ดจั่งใดเฮาก็เออมันแม่นบ่เฮ็ดนำเขานะครับมันจั่งสิมีความสุขนะฮะนี่ครับเป็นบทความที่บอสโจเล่าแคปนะครับขึ้นมานะฮะแล้วก็โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเล่านะครับพี่น้องนะว่าทุกคนมีความฝันครับผมก็ย่อมมีความฝันนะฮะเป้าหมายความฝันของแต่ละคนบ่คือกันนะครับอ่าไม่ว่ากันครับขายอ้อนะฮะแคปข้อความนี่นะครับข้อความนี้อยู่ใต้นะครับโพสต์ชุมชนของช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมคิดว่าอวตารนะครับเบิ่งซื่อนะครับเพิ่นว่าห้าล้านก็ให้ถึงเถอะนะนะครับแล้วก็มาต่อกันอีกเห็นบ่ครับอืมแต่ละแต่ละโปรก็ได้นะฮะใช้ให้ใช่พะนะเพิ่นสิว่าใช่เห็นละใช้ขอให้ได้ห้าล้านก่อนเถอะหวังเยอะไปถึงพันล้านเลยเหรอพะนะนะครับเอาจริงๆครับสิหวังจักหมื่นล้านก็ได้เด้นะครับจักพันล้านก็ได้เด้นะครับถ้าหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยเอ่อได้ถ้าเรียนกฎหมายเนาะเอาง่ายๆนะครับยามเขาฟ้องกันเนี่ยว่าฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยฟ้องอะไรต่างๆเนี่ยเขาสิเรียกค่าเสียหายไปสามสิบล้านยี่สิบล้านอะไรต่างๆเนี่ยมันคือกันครับมันเป็นการหนึ่งแหละมันเป็นความหวังอืมอ่าและก็มันเป็นอนาคตทุกอย่างมันคืออนาคตไม่มีใครรู้นะครับบอสโจแล้วก็บ่ฮู้ได้ว่าเราสิได้เฮ็ดหนังมันก็เป็นแค่ความฝันแล้วว่าเราสิได้สร้างหนังได้สร้างภาพยนตร์เข้าฉายในโรงครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเราฝันไว้โดนแล้วจังซี้เป็นความคิดของเราจังซี้แล้วก็บ่ฮู้หรอกว่าสิได้สร้างหนังแล้วเราก็บ่ฮู้หรอกว่าหนังสิชื่อคายอ้อนะครับคือพี่น้องเนี่ยทุกคนก็ไม่รู้หรอกว่าจะมาเจออุ๋งอิ๋งและอุ๋งอิ๋งก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้ตั้งแต่อดีตเขาก็ไม่รู้นะครับแล้วพี่น้องฮู้บ่บางคนเกิดมาหกสิบเจ็ดสิบปีนะครับฮู้บ่ว่าสิได้มาพ้ออุ๋งอิ๋งตอนอายุเจ้าของส่ำนี้นะครับฮู้บ่ว่าเจ้าของเกิดมาสิมีเส้นชีวิตเป็นจั่งซี้ ไม่มีใครรู้หรอกครับ เกิดมาสิรวยสิจนพ่อแม่รวยนะครับลูกเกิดมาเฮ็ดพ่อแม่จนก็มีนะครับพ่อแม่จนลูกเกิดมาเฮ็ดพ่อแม่รวยก็มีนะครับทุกอย่างมันเป็นไปได้นะครับแล้วความฝันโดยที่บ่ไปทำลายผู้ใดเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ฝันหมดน้องอิงก็ฝันเห็นไหมนะครับฝันว่าอยากจะมีรายได้จุนเจือครอบครัวนะครับน้องอิงฝันแค่นั้นเห็นไหมครับตอนที่ย่างก้าวเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเว้าอยู่เสมอหลาหวังว่าสิมีรายได้นะครับซอยพ่อซอยแม่นะครับในการจุนเจือครอบครัวนะครับมีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำนะครับบ่ได้คิดใหญ่ปานนั้นนะครับเพียงแต่บอสโจเราไปเว้าเห็นบ่ไปเยี่ยมบ้านไปว่าโอ้หลับตาลงก็เห็นบ้านหลังงามๆนะครับรถป้ายแดงคันใหม่ๆนะครับมันก็เป็นความจริงมันเป็นความฝันนะครับนี่คือกันครับมันเป็นความฝันของเรานะครับหวังว่าภาพยนตร์คายอ้อนะครับอยากให้ได้ฮอดพันล้านนะครับแล้วมันผิดตรงไหนนะครับการคอมเมนต์ไปแนวนี้นะครับมันบ่ต่างกับการดูถูกนะครับความฝันของคนอื่นนะครับมันบ่ต่างกับการบูลลี่ความฝันของคนอื่นบ่ต่างกับการด้อยค่ากันอยู่เนืองๆครับว่าเขาสิเฮ็ดบ่ได้ถูกต้องไหมครับถือว่าเป็นการด้อยค่านะครับมันก็หมายความว่าเราสิเฮ็ดบ่ได้ความฝันแล้วมันเป็นมันเป็นไปบ่ได้แม่นบ่ครับห้าล้านก็ให้มันได้ก่อนเถอะนี่คือการดูถูกกันชัดๆนะครับหนึ่งอันดับแรกครับดูถูกความฝันผู้อื่นนะครับสองดูถูกพลัง เอฟ ซี สาวน้อยนะครับพลัง เอฟ ซี ทุกๆคนที่เพิ่นถ่าเบิ่งหนังเรื่องนี้มันบ่แม่นแค่ข้อหมอลำนะครับพี่น้องคอหนังคอภาพยนตร์นะครับเขาก็สิถ่าเบิ่งอืมเพราะว่าเขาไปในโรงภาพยนตร์หนังปึ๊บๆๆเรื่องนี้โอ้หนังอีหยังน้อพี่น้องคนอีสานเฮาไปหยังเพิ่นคือไปเบิ่งแท้เพิ่นคือเว้าเพิ่นคือกล่าวเพิ่นคือขานแท้บอสโจแล้วคือโปรโมตคักแท้เออหนังมันเป็นจั่งใดวะนะครับให้มันได้ห้าล้านก่อนเถอะพะนะโอ้นะครับตอนนี้พี่น้องเฮานะครับเพิ่นก็เหมามาละสี่สิบหลอดอืมให้พี่น้องคิดจั่งซั้นล่ะครับนะฮะมันบ่เป็นการคุยโวโอ้อวดนะครับคือกันกับเราตั้งปวารณาไว้ว่าถ้าภาพยนตร์ถึงพันล้านทำรายได้ถึงพันล้านบาทนะเราสิเฮ็ดกิจกรรมสาธารณกุศลนะครับเป็นจำนวนห้าสิบล้านบาทนี่คือการปวารณาครับไม่ใช่การว่าเอาแม่เอาแม่ไม่ใช่การท้าทายปวารณาจิตที่เป็นกุศลนะครับบางคนเขาก็ท้าได้แหละเขาก็บอกแนวนี้แหละนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะคนหักร้อยคนนะครับก็สิแฝงคนเกลียดมาจากหาคนสิบคนก็บ่แปลกแต่คนหักเฮาก็ยังอยู่เก้าสิบกว่าคน นะครับ ฉะนั้นครับพี่น้องครับถ้าเบิ่งนะครับวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับงาน production เนี่ย post production เนี่ยคาดว่านะครับน่าจะเสร็จนะครับก่อนเดือนมิถุนายน นะครับแล้วเราก็ลุ้นกันว่า นะครับ teaser หรือ title เนี่ย นะครับจะคลอดออกมาก่อนนะครับเดือนมิถุนายนนี้ นะครับแล้วนะครับโปสเตอร์ที่เป็น master จริงๆของทางภาพยนตร์คายอ้อเนี่ย นะครับ ตอนนี้ นะฮะ บอสโจได้ดำเนินการ นะครับ เร่ง นะครับจัดทำขึ้นมานะครับอย่าลืมนะครับ master นะครับ โปสเตอร์ master ครับ จะมีความขลังขนาดไหน นะครับ สะพรึงขนาดไหนนะครับผมได้ดูแล้วนะครับ ในส่วนของ teaser หรือว่า อย่างก็ผมก็เอิ้นชื่อบ่ถูก นะครับมันมีความยาวกับความสั้นเป็นวินะครับความยาวเป็นนาทีกับความสั้นเป็นวิ ผมบอกเลยครับคือ มัน มันเป็นภาพยนตร์ที่มีเส้นเรื่องเดียวว่า ถ้าใครได้เข้าโรงหนังเนี่ยดูภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย ถ้าลุกขึ้นไปเนี่ยแม้แต่ไปเข้าห้องน้ำเนี่ยคุณจะพลาดทันทีเลยว่า ตัวนักแสดงหรือตัวละครเออตัวละครนะครับตัวละคร ตัวนี้เนี่ย มันทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงมาอยู่จุดนี้แล้วเขาทำไมถึงเป็นแบบนี้ นะครับน้องอุ๋งอิ๋งพูดขึ้นแต่ละประโยคผมบอกได้เลยครับ ขนลุกสุดๆนะครับเนี่ย เบิ่งเลยนี่ อีหลีครับบอสโจแล้วจนได้โพสต์มือแรกกันบ่นะครับวันที่น้องอิงพูดบทขึ้นมานะครับถ้าเบิ่งกันแล้วกันครับพี่น้องครับ เออเมื่อวานนี้เกลามากนะครับเกาเกาคำเว้าให้ให้ให้น้องอุ๋งอิง นะครับแล้วก็บทเพลงบทเสียงต่างๆโอ้ สุดยอดวันที่ยี่สิบแปดพี่น้องครับเขาโล่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดยี่สิบแปดสิงหาคมเด้อนะครับปีหกแปดนี่แหละ นะครับถือว่าเป็นว่าว่าละใหญ่นะครับนั่นแหละครับเป็นกำลังใจให้บอสโจนะครับพูดแบบนี้ไม่ใช่ดูถูกแค่บอสโจครับ ดูถูกพลัง เอฟ ซี แฟนๆ นะครับโดยแท้เลย นะครับพูดได้ไงมันก็เกินไปนะครับผมบอกเลยเนาะอ่ะเป็นกำลังใจกันพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจพบกันในคลิปใหม่เด้อนะครับสวัสดีครับมื้ออื่นพ่อโจ นะครับก็สิมีงาน สองงาน นะครับมือฮื้ออีกนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะลงไปนะครับทีมจอลงเท่าครับแต่ว่ากะเพื่อนะครับภารกิจอันใหญ่ยิ่งและก็ยิ่งใหญ่นะครับเพื่อความสำเร็จ นะครับของโปรเจกต์ นะครับความสำเร็จของโปรเจกต์นะครับก็เพื่อนะครับบุคคลที่อยู่ด้านหลังเยอะแยะนะครับบุคลากรมากมายนะครับเนาะขอบคุณกำลังใจพี่น้องสวัสดีครับ